เอาอ่างว่าเอาอ่าง
ครับผม อ่ะฟังนะฟังนะ
ไอ้เอ้าโอ้ยเอ้าเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เอาเฮ้ยไอ้เอาไอ้ครับ
เอาธรรมดาให้รอบเหรอ ธรรมดาให้รอบเหรอ
ก่อนนะ ฟันฟันอาจจะอย่างเจ้า
เอาเอาจืดแต่สักรอบสักคำเอา เอาจืดแต่ ดีดี
เอาเอาปกติเดี๋ยวเปิดจะได้เขาเนาะ เอาเนี่ยเนี่ยคิดตัวครับ
จริงครับจริงครับ
โอเคครับดีมาก นี่แหละวิทย์คอมเราสามสี่
สวัสดีครับผมชื่อ ธินกร นามสกุลประสูติชื่อเล่นชื่อเด จากโรงเรียนวัดธรรมปายคมจังหวัดเชียงรายครับ
รหัสนักศึกษาครับ เออ
พี่พี่เออไม่นะพี่ นี่แบบเมากันฮะ เอาละ เอาครับสามสี่
สวัสดีครับ ผมชื่อ ธินกรนามสกุลประสูติ รหัสประจำตัวนักศึกษาห้า
เอาเอาเอาดีดี ตั้งใจหน่อยสมาธิหน่อย
เออพะเยาอ่ะ จังหวัดจังหวัดโรงเรียน เออมาจากจังหวัด มาจากพะเยา ไปตีมันออกสามสี่
สวัสดีครับผมชื่อ ธินกรนามสกุลสูตรชื่อเล่น เด รหัสประจำตัวนักศึกษาห้าสี่หนึ่งสี่หกสามศูนย์เจ็ดสี่ จากโรงเรียนวัฒนปายคมจังหวัดเชียงรายครับ